ไปดูนิดหนึ่งว่าไต้หวันทำยังไงหลังจากที่จีนประกาศซ้อมรบ ไต้หวันส่งเครื่องบินรบขึ้นน่านฟ้าทันทีนะคะเพราะว่าจีนน่ะส่งเครื่องบินเข้ามาด้วยอันนี้ก็เป็นภาพของการส่งเครื่องบินรบขึ้น บนน่านฟ้าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เป็นไฟเตอร์เจ็ตนะคะ ออกจากทางตะวัน ออกเฉียงเหนือของเกาะ เหียนชูแอร์เบสนะคะ แล้วก็ นอกจากส่งเครื่องบินรบขึ้นแล้วเนี่ยไต้หวันยังมีการสั่งเตรียมความพร้อมของภาคพื้นดินแล้วก็ทางน้ำด้วยโดยมีการสั่งการให้ทุกฝ่ายเฝ้าระวังขั้นสูงสุดโฆษกกระทรวงกลาโหมของไต้หวันได้แถลงข่าวนะคะบอกว่าตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย เวลลิงตันกู้ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไต้หวันและเสนาธิการกองทัพก็คือนายพลเหมยเจี้ยสู้พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ความมั่นคงระดับสูงจัดการประชุมฉุกเฉิน ก่อนจะสั่งการให้ยกระดับการเฝ้าระวังความมั่นคงโดยให้ทุกฝ่ายประสานกับหน่วยยามชายฝั่งเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดสามเหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือทัพอากาศต้องเตรียมพร้อมและรับมือกับภัยทุกรูปแบบที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ระบุด้วยนะคะบอกว่าการซ้อมรบของจีนในครั้งนี้ถือเป็นการยั่วยุและบ่อนทำลายสันติภาพในช่องแคบไต้หวันเดี๋ยวฟังเสียงโฆษกกลาโหมไต้หวันพูดเรื่องนี้ค่ะ
防部要说明，共军这种非理性的挑衅军演，不但会危及台海的安全情势，无益于两岸关系的良性发展，更严重的破坏印太区域的安全情势，威胁以规则为基础的国际秩序。国防部已经通令三军各部队，依国军经常战备时期突发状况处置规定，检讨适切兵力应处。情监侦系统严密掌握中共火箭军部队等动态，各外离岛防区提高警觉，任务机、任务舰缺一不般的接战规则来应对敌情。
แล้วก็เมื่อช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาตามเวลาบ้านเรานะคะปรากฏว่ามีภาพนี้ออกมา หน่วยยามชายฝั่งไต้หวันได้เผยแพร่ภาพเรือของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนสี่ลำ มุ่งหน้าเข้ามาใกล้เกาะตงหยิน เกาะตงหยินอยู่ตรงไหนทบทวนอีกครั้งนะคะ เป็นหนึ่งในสามเกาะที่จีนซ้อมรบ เกาะตงหยินเนี่ยอยู่ทางตอนเหนือของไต้หวันติดกับชายฝั่งด้านตะวันออกของจีน ฝั่งตะวันออกของจีนก็คือฝั่งตะวันตกของไต้หวันนะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของมณฑลฝูเจี้ยน แล้วก็เกาะตงหยินเนี่ยเป็นจุดที่มีกองกำลังของไต้หวันประจำการอยู่นะคะเกาะนี้อยู่ห่างจากชายฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่เพียงสิบหกกิโลเมตรเท่านั้น เกิดอะไรขึ้น จากภาพที่เราเห็นก็คือเรือของจีนเนี่ยได้มุ่งเข้ามา เกือบจะเข้าน่านน้ำไต้หวันบริเวณเกาะตงหยิน ตามรายงานของหน่วยยามชายฝั่งของจีนเขาบอกว่าอยู่ห่างไป สองกิโลเมตร สามกิโลเมตรนะแล้วก็ยามชายฝั่งไต้หวันต้องมีการประกาศเตือน จริงๆมีรายงานด้วยนะคะว่ามีการ จับ คนได้หนึ่งคนนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้เอาภาพออกมา อันนี้ก็คือเอ่อ เขาเรียกเป็น ความ ความ ความตึงเครียดอยู่นะเออเพราะว่าดูท่าทางจากหน่วยยามชายฝั่งไต้หวันนี้ก็ ระมัดระวังตัวค่อนข้างสูงนะมีการตะโกนแล้วก็ประกาศให้เรือของจีนออกไป ขณะที่สหรัฐนะคะประธานาธิบดีโจไบเดน แล้วก็ทำเนียบขาวได้ออกมาบอกว่าได้ติดตามนะคะหรือว่ามอนิเตอร์การซ้อมรบของจีนรอบเกาะไต้หวัน อย่างใกล้ชิดนะคะเป็นการรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์แล้วก็บอกว่าจีนไม่มี justification นะคะหรือว่าเหตุผลที่เพียงพอหรือความชอบธรรม ในการ ซ้อมรบหลังจากประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อกล่าวสุนทรพจน์นะสุนทรพจน์ของไล่ชิงเต๋ออีกครั้งหนึ่งก็คือพูดในวันชาติ แล้วก็บอกว่าจะทำทุกทางเพื่อปกป้อง เอ่ออธิปไตยของไต้หวันแต่ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องประกาศเอกราชหรืออะไรนะคะเพียงแต่ระบุว่าต้องการที่จะรักษาสถานะที่เป็นอยู่หรือว่า status quo ระหว่างไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่ไว้ แล้ว สหรัฐก็บอกว่าการ ที่ไล่ชิงเต๋อพูดแบบนั้นเนี่ย มันก็ ไม่ได้ถึงขั้นที่ทำให้จีนจะต้องซ้อมรบใหญ่แบบนี้นะคะ นี่ก็คือเอ่อท่าทีของสหรัฐ แล้วก็เรียกร้องให้ทางกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า พี อาร์ จี ได้ใช้ความ ระมัดระวังนะแล้วก็ยับยั้งชั่งใจเพื่อไม่ให้เกิดการเผชิญหน้ากับไต้หวันนะ นี่ก็คือเรื่องของไต้หวันซึ่ง ก็น่าสนใจเพราะว่า ซ้อมรบครั้งนี้ไม่มีการระบุว่าจะซ้อมถึงวันไหนนะคะไม่มีการซ้อมไม่มีการระบุปกติเขาจะต้องระบุว่าสามวันเจ็ดวันคราวนี้ไม่บอกก็น่าสังเกตมากประเด็นก็คือว่าจีนยังอาจจะซื้อน้ำมันจากซาอุดิอาระเบียหรือว่ารัสเซียได้แต่ว่าการขนส่งหรือว่าแทงเกอร์เนี่ย ถ้าโดนคว่ำบาตรแล้วเนี่ย เนื่องจากไอ้ไอ้กระบวนการค้าน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของคนขายคนซื้ออย่างเดียวมันจะมีตัวกลางก็คือการขนส่งมีบริษัทประกันนะคะก็คือถ้าเกิดเรือบรรทุกน้ำมันบริษัทประกันส่วนใหญ่เป็นของยุโรปเนี่ยไม่ทำประกันให้เนี่ย ก็ไม่มีใครเดินเรือให้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถูกคว่ำบาตรเนี่ย การขนส่งสินค้าหรือน้ำมันเนี่ยผ่านตรงเนี้ย จีนจะต้อง make sure ว่าเขาคุมได้ช่องแคบบาจิ ก็เลยต้องมาซ้อมรบแถวนี้เพื่อเป็นหลักประกันว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จีนเอาอยู่นะคะ อันนี้ที่อธิบายให้ฟังเพราะว่าเราจะได้ เห็นภาพคร่าวๆว่าทำไมเวลาซ้อมรบเนี่ยจีนต้องมาซ้อมแถวๆนี้นะคะทางตอนเหนือทางตอนออกแล้วก็ทางตอนใต้ แล้วก็ไอ้ช่องแคบบาชิเนี่ยเขาบอกว่าช่วง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันมี มันมีการเดินเรือของจีนถี่ขึ้นแล้วมันไม่ใช่เรือธรรมดาแต่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยสื่อไต้หวันรายงานว่ากองเรือบรรทุกเครื่องบินจีนเพิ่งจะแล่นผ่านช่องแคบยุทธศาสตร์บาชิมุ่งไปแปซิฟิกตะวันตกนะ ก็คือ แถวทะเลจีนใต้แถวฟิลิปปินส์ ช่องแคบบาชิอีกครั้งนะคะเป็นช่องแคบที่แยกไต้หวันออกจากฟิลิปปินส์เป็นจุดเชื่อมทะเลจีนใต้กับมหาสมุทรแปซิฟิก นี่คือยุทธศาสตร์ ที่สำคัญมากนะคะที่สำคัญมาก ทีนี้ก่อนจะไปดูว่าไต้หวันตอบโต้ยังไงหลังจากจีนเขาซ้อมรบเนี่ย นิดหนึ่งมีคนอาจจะถามว่า เอ่อถ้าสมมติว่า จีนจะบุกไต้หวันจริงเนี่ย ทำได้ปะ ก็ทำได้แต่ไม่ง่ายนะฮะอันที่หนึ่ง ไต้หวันเนี่ย มีกองทัพ ถึงแม้จะไม่เทียบเท่าจีนจีนอยู่อันดับสองของโลกไต้หวันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ แต่ยี่สิบสี่นี้ก็ถือว่าสูงนะคะสูงสูงกว่าหลายประเทศของนาโต้ด้วยนะ อันที่สองก็คือเอ่อจีนต้องข้ามน้ำมาช่องแคบไต้หวันเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรในส่วนที่กว้างที่สุดแล้วช่องแคบไต้หวันเนี่ยมันเป็น shallow water คือ ความลึกมัน ไม่ถึงกิโล หกร้อยเมตรนะหกร้อยเมตรอันเนี้ยแล้วมันน้ำค่อนข้างเชี่ยวนะคะน้ำค่อนข้างเชี่ยวอันที่สามคือเรื่อง sanction จีนก็จะต้องคิดแบบรอบคอบนะเพราะว่าการบุกเนี่ยสมมติสหรัฐไม่ได้ช่วยทางการทหารแต่ว่า sanction เนี่ย ตอนนี้ในแง่ของพลังงานเนี่ยจีนยังต้องพึ่งพาน้ำมัน จากทางซาอุดิอาระเบียแล้วก็จากผู้ผลิตน้ำมัน ข้างนอกอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้น ถึงแม้การซื้อน้ำมันจะไม่เป็นปัญหาแต่ว่าการขนส่งเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับบริษัทหลายบริษัทของ ยุโรปแล้วก็สหรัฐก็จะมีปัญหาได้ อันนี้คือคือเอ่อ challenge นะหรือว่าความท้าทายถ้าเกิดจีนจะเอ่อ เอาไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของตนเอง ยังไม่นับรวมกับที่ว่าสหรัฐจะจะช่วยยังไงด้วยนะจะช่วยยังไงด้วยทีนี้